สวัสดีครับ ผมพี่ซีครับ ปราบปรมาภูตินะครับ หนึ่งในทีมสมาชิกนักกีฬาของ Dymatize Thailand ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสารอาหารที่เป็นกลุ่มลดไขมันนะครับ เผาผลาญไขมัน ตัวนั้นก็คือตัว L-carnitine นะครับ ซึ่งหน้าที่ของ L-carnitine ก็คือว่ามันมีหน้าที่ในการส่ง fat นะครับ เข้าไปเผาในไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นอยู่ในเซลล์ของเรานะครับ เพื่อผลิตพลังงานจากไขมันออกมาให้ใช้ในการออกกำลังกาย ซึ่งมีผลในการลดไขมันในร่างกายเรานั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังให้พลังงานสูงด้วย เนื่องจากว่ามันสามารถผลิตพลังงานจากไขมัน ไขมันเรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง กรัมมันให้พลังงานประมาณเก้าแคลอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นการเอาเอาไขมันมาใช้ก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองทางก็คือ หนึ่ง ลดไขมันส่วนเกิน สอง ให้พลังงานสูงนะครับ ให้ความทนทานนะครับ โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายในลักษณะของแอโรบิกนะครับ ทีนี้มามาดูกันว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ACETYL L-CARNITINE ของ Dymatize เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าการที่มันเป็น acetyl นะครับกับ L-carnitine ธรรมดาเนี่ยการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายจะต่างกันนะครับ การในฟอร์มของรูปแบบ acetyl L-carnitine เนี่ยจะดูดซึมนะครับเอาดูดซึมเปอร์เซ็นต์ของ L-carnitine เอาไปใช้ได้มากกว่าแบบ L-carnitine ธรรมดาทั่วไปนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะได้เอฟเฟกต์ในการลดไขมันได้มากกว่า L-carnitine นะครับผม ทีนี้สิ่งหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องกังวลก็คือว่าบางคนกลัวว่าถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วมัน burn fat เนี่ยถ้าหยุดกินแล้วมันจะกลับมาอ้วนใหม่ไหม yoyo effect ไหมไม่ครับผม ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการกดความอยากอาหารนะครับ ตัวนี้คือแค่ดึงเอาไขมันไปใช้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องจะ yoyo effect กลับมาครับผม ปกตินะครับ L-carnitine ของเราเนี่ยจะมีไซส์ เก้าสิบ แคปซูลนะครับ ซึ่งวิธีการรับประทานก็คือว่าเราจะทานอย่างนี้นะครับ แบ่งทาน สาม เวลานะครับ ในวันที่ออกกำลังกายนะครับ เราจะทานท้องว่างเป็นหลักนะครับ ก่อนอาหารเช้า หนึ่ง ครั้ง สอง แคปซูลนะครับ ก่อนออกกำลังกาย สอง แคปซูล แล้วก็ก่อนนอนอีก สอง แคปซูลนะครับ ส่วนในวันที่คุณไม่ออกกำลังกายล่ะทานยังไงบ้าง ถ้าไม่ออกกำลังกายก็คือก่อนอาหารเช้านะครับ ก่อนอาหารช่วงบ่าย สอง แคปซูลนะครับ ครั้งละ สอง แคปซูล แล้วก็ก่อนนอนอีก สอง แคปซูลนะครับ วันหนึ่งก็ได้ทั้งหมด หก แคปซูลด้วยกันนะครับเอ่อ L-carnitine เนี่ยเราสามารถทานทั้งในช่วงที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่สร้างพลังงานให้เรานะครับ หรือว่าจะใช้ในช่วงที่เราการลดน้ำหนักก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้ผลดีนะครับ เราควรจะจับ L-carnitine เนี่ยทานคู่กับ Product ของ Dymatize ตัวหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า Dymaburn นะครับ จะช่วยให้ร่างกายเราเผาไขมันได้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับผม โอเคครับ สารอาหารที่ไม่มีโทษนะครับ มีแต่ประโยชน์ L-carnitine